ลึกๆแล้วคนเราพอใจในสไตล์โทสะของตัวเองเพราะเป็นรากเหง้าของความรู้สึกในตัวตน สไตล์โทสะของแต่ละคนไม่ใช่เริ่มต้นสะสมในชาตินี้ชาติเดียวแต่เริ่มต้นมานานมากแล้ว การที่จะอาศัยการเจริญสติมาช่วยเปลี่ยนนิสัยความเคยชินทางอารมณ์ จำเป็นต้องมองภาพรวมให้ได้ก่อนดังนี้ ภาพรวมแรก โทสะจะยังอยู่ ตราบที่เรายังไม่บรรลุอนาคามิผล คือยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอนาคามี ไม่ว่าเราจะฝึกเจริญสติด้วยวิธีไหนหรือฝึกมานานกี่สิบกี่ร้อยปีก็ตาม ตราบที่เรายังไม่ได้บรรลุอนาคามิผล ในที่สุดจะยังมีโทสะอยู่ตรงนั้น จะยังมีสไตล์ความเคยชินที่เราสะสมมา การตั้งคำถามว่า ทำอย่างไรถึงจะไม่มีโทสะหรือไม่หลงไปตามโทสะอีกเลย จึงเท่ากับเป็นการถามว่า ทำอย่างไรกระผมหรือดิฉัน จะบรรลุอนาคามิผล ภาพรวมที่สอง การเผลอใช้โทสะตามสไตล์ที่เคยชินเป็นเรื่องธรรมดาแม้ฝึกเจริญสติแล้ว ให้ทำความเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนเรา ที่พอว่างเว้นจากการเสพธรรมะ ว่างเว้นจากการเจริญสติ ว่างเว้นจากความใส่ใจในทางลดละกิเลส กิเลสจะกลับมาเท่าเดิมหรือว่ายิ่งกว่าเดิม มีอาการเข้าหมวดใช้โทสะ ตามสไตล์ที่เราเคยชินมา ภาพรวมที่สาม สังเกตดีๆจะเห็นความพอใจในสไตล์โทสะของตัวเอง คนเราจะมีสองภาค ภาคฝ่ายดี เราพอใจที่จะเป็นผู้เจริญสติ อยู่ในระดับความคิด กับภาคความเคยชิน เราพอใจที่จะได้มีกิเลสแบบเดิมๆอยู่ในระดับรากเหง้าของความรู้สึก อันนี้ต้องสังเกตจริงๆถึงจะเห็นนะครับ ลองสังเกตดีๆว่าเรามีความพอใจในสไตล์โทสะของตัวเองหรือเปล่า ความพอใจนี้อยู่ลึกลงไปอยู่ล่างลงไปกว่าระดับความคิด เป็นระดับของใจที่เป็นรากเหง้าของความรู้สึกในตัวตน ตัวตนอะไรก็แล้วแต่ที่ตั้งมั่นอยู่ในเราได้ ตัวตนนั้นจะถูกรักษาถูกห่อหุ้มไว้ด้วยความพอใจเสมอ ถ้าเราไม่มีความพอใจในโทสะแล้ว โทสะสไตล์เดิมๆจะไม่มีทางได้ที่เกิด รากเหง้าของความรู้สึกในตัวแบบเดิมๆที่ยังมีความพอใจตัวเดิมจะยังไม่ไปไหนจนกว่าเราจะได้เป็นพระอนาคามี ตรงนั้นคือจิตจะไม่รับการกระทบแล้วจะไม่มีการขัดเคืองเกิดขึ้นในจิตเลย ฝึกเจริญสติณขณะถูกกระทบ สังเกตว่าเรากำลังพอใจในตัวตนภาคไหน ในขณะจิตปัจจุบันที่ยังไม่มีเหตุการณ์เข้ามากระทบ ให้มองว่า ความพอใจที่แท้จริงของเราคืออยากจะเลิกมีโทสะแบบเดิมๆแต่ในขณะเดียวกัน ก็ให้มองว่าเรื่องธรรมชาติก็ยังคงมีอยู่ เมื่อมีไม้แห้งสีกันย่อมพร้อมจะเกิดไฟได้เสมอ เรายังคงมีภาคของความพอใจที่จะปล่อยให้ตัวเองเป็นไปตามอารมณ์อยู่ มองแบบนี้เราจะเลิกคาดหวังหรือเลิกตั้งโจทย์ที่เกินตัว จากนั้นณเวลาที่มีสิ่งกระทบปังเข้ามา เราดูใจของตัวเองว่า ยังพอใจที่จะให้โทสะเกิดขึ้นเหมือนเดิมหรือว่ามีความพอใจ ที่จะมีสติเห็นความขัดเคืองปรากฏแล้วก็หายไป ถ้ามีความพอใจที่จะเห็นว่าขัดเคืองแล้วเดี๋ยวก็หายไป นั่นเรียกว่า เรากำลังอยู่ในภาคของผู้เจริญสติ แต่ถ้ามีความรู้สึกอยากจะออกงิ้วขึ้นมา ก็ยอมรับตามจริงไปว่า กำลังสติของเรายังอ่อน เรายังอยู่ในภาคของความเคยชินแบบเก่า แค่นี้ก็จบ ครั้งต่อไปก็แค่เอาใหม่ เมื่อเจริญสติอยู่แบบนี้ จะไม่เกิดความเก็บกด ไม่เกิดความขัดแย้งกับตัวเองว่า ทำไมเจริญสติแล้วยังควบคุมโทสะไม่ได้ ซึ่งนั่นยิ่งกลายเป็นการเพิ่มโทสะซ้ำซ้อนเข้าไปอีก